ครับกราบสวัสดีครับพ่อน้องบ่าวครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่เจ็ดกรกฎาคมครับครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาก็มารายงานโตอีกเช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ ครับมาหาเลาะเบิงหน่อไม้ไร่ครับพี่น้อง มาหาเบิงอยู่ห้วยบ้านเจ้าของครับไปใกล้ๆครับห้วยน้อยๆครับพี่น้อง ครับจักเพิ่นเกิดคือบ่เกิดครับบ่จักครับว่าพี่น้องว่าเพิ่นเกิดแล้วบ่ครับมายามเบิง ครับคันบ่ได้หน่อไม้ไร่บ่าวก็จังสิลวงไปหาเบิงหน่อไม้บงครับ หน่อไม้บงก็เกิดแล้วแต่ว่าหน่อไม้ไร่บ่าวก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเกิดหรือยังครับไปตามไปลุ้นน้ำบ่าวครับพี่น้อง ว่าสิได้หน่อไม้สู่พี่น้องเบิ่งบ่สิได้หน่อไม้งามๆสู่พี่น้องเบิ่งบ่มื้อนี้ครับไปลุ้นนำกันครับ จะเกิดอะไรครับพี่น้องมันบอกหน่อย ครับก็ถือว่าเพิ่นเกิดครับพี่น้องนะ ครับเลย ตัวใดนอนั่งดินเบาก็จังสิขุดเอานะครับตัวใดพอปาดได้เบาก็สิปาดเอาครับพี่น้องนะ ครับ นองามๆก็พอดีต้มครับ ครับ ดูที่นอใหญ่ไหมครับครับ พี่น้องเอ้ยครับ เอาได้ครับพี่น้อง พอดีเลย อ่าครับ พอดีต้มหวานๆครับพี่น้อง ครับออกด้วยครับแต่ว่าบ่ไหลไปเลยพี่น้องพี่ ครับไป ครับ ปาดครับถือว่า เต่างามครับพี่น้อง ครับต้มหวานดีครับเด้อครับ แม่แตงมดก็ยังมักครับพี่น้อง วันนี้จักทีได้น้อยได้หลายก็ หลายสำใดครับบ่รับประกันครับพี่น้อง <laughs> ครับบ่าวสีหาสุดความสามารถครับ เท่าที่บ่าวสีหาได้ ครับละ ครับน้องไม่ไร่นี่เอาง่ายครับพี่น้องง่าย แต่ว่าสู่ก็หมดเนี่ย ครับหมดเพิ่นหลายครับหมดเพิ่นมากินน้ำหวานกินน้ำเลี้ยงครับ ครับ กำลังหวานๆครับพี่น้องเต่าทำนี่ต้มแซ่บแซ่บเด้อครับ ครับช่วงนี้มัน เกิดเบิ้ลหลายครับบ่ได้ครับพี่น้อง บ่าวก็ได้คอยหาเอาครับเพราะว่า ในอีกอีกอาทิตย์หนึงน่าที่ออกหลายครับพี่น้องคู่ปีโอ้ยครับบ่าวมาเอาได้บ่น้อยเด้อครับ คุณละพี่น้องเอ้ยครับ งามเลยครับ ครับ แกงมกก็ว่าเป็นคักกูมูอยู่ครับหน่อไม้ไร่ ครับก็แล้วแต่ผู้มักครับพี่น้องป๊าดครับนอนนี่ละ ป๊าดพี่น้อง ครับละหน่อบักใหญ่เลยครับ ดูสิสวยไหมครับ หมดไตเป็น อันนั้นครับพี่น้องไตบอกไรมันมากินน้ำเดียวครับ อ่าครับ ปาดครับงามเลยครับพี่น้อง ปาดพี่น้องครับลองทำนอครับพี่น้อง ครับเป็นงามครับบางคนสิบ่าบ่าวโตเอาเสียมมาคือบ่ตับคือบ่สับอ๋อมันง่ายกว่ามันครับ โอ้ยบ่าวได้ลองตัดมันครับพี่น้อง ครับละ ครับนี่ปาดพี่น้องละ ครับ ระวังในเต็มหมดครับ ช่วงนี้ฝนตกแห้งครับพี่น้อง น่าที่บ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็คือสิ เพิ่นคือสิโผล่บักอย่างคักครับพี่น้อง นี่ครับละนอนหนึ่งในใน ขาดแล้วครับพี่น้อง ครับละนอบนปาดครับนองามแห้ง ครับมึงเอาได้บ่ครับนี่ ว่าได้บ่ ผมมันได้ครับพี่น้องเอานอนี่ครับ เนี่ยแค่นอที่เขาเอาไปได้ ครับละ เฮ็ดปวกยังพี่น้องเลยออกละ ครับเห็นดอกเดียวนี่ ปาดครับหมู่คนไปใส่ โอ้ยครับเดี๋ยวเบิ่งบ้าวที่หาเบิ่งครับค่ะมีหมู่คน ขาหมานบ่จ้าครับมื้อนี้ ครับเฮ็ดปวกก็หาจนลาครับพี่น้องบ่มีหมู่สงสัยได้เฮ็ดปวกกำพร้าบ่จ้าครับ เห็นดอกเดียวโคโลอยู่ครับพี่น้องว่าแม่นสิมีหมู่จักหมู่พอได้แกงใส่หน่อไม้เนี่ยก็บ่มี ครับนี่พี่น้องหวยบ้านบ่าวนี่ครับ หวยน้อยๆครับกอไผ่ไร่เพิ่นก็ กอบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องป้าปลายกันไป ครับบ่าวสิ หาฝั่งนี้ก่อน ครับฝั่งนี้ หาไปนะครับจนสุดหม่องสิหาก็ หม่องกอไผ่เพิ่นสุดบ่าวก็จังสิข้ามไปฝั่งนั้น ครับบ่าวสิหาจนสุดอวยไปโค้งไปหารถบ่าวอยู่พูนครับอยู่ฝั่ง ครับไป ไปเบิ่งเรื่องกันอีกพี่น้องว่าบ่าวสิได้เติมอีกหลายเติบอยู่บ่ครับไป ครับนะเต่าเพิ่นครับ ครับนาน สวยๆนะครับ ดูสิ งามอยู่ครับ บ่าวกำลังหาหมองคามครับพี่น้อง ครับ นี่ครับที่ลุงเราเฮ็ดไว้ ครับเป็น ครัวใหม่ครับพี่น้อง คู่ปีพี่กายบ่าวก็มาขามหมองนี่ล่ะครับบ่าวก็สิค่อยขามหาไปฟังคุณ กลับไปพูนครับ รถบ่าวก็อยู่ หมองที่บ่าวขับเปิดคลิปเทียแรกครับสิได้โค้งไปหารถครับพี่น้องไปไปเบิ่งมาฟังนั่นที่พ่อใดบ่ ครับจะเกิดดีครับก่อนดีครับ ว้าวครับผมเนาะ ครับพี่ถ้าลงสุดท้ายนี่ครับมีบางทีบางอีกครับอีกหัวนึงครับพี่น้องเดี๋ยวลองนี้ครับ ครับมาฟังนี่ก็ปานหนังคนละม้วนครับพี่น้องปาดครับ ม้วนใดพ่อนอเลย คักขนาดครับพี่น้อง ไปฟังนั่นก็ยังว่าพ่อใดก่อนละสองหนอสามหนอ ครับ เบิ่งมาสิเบิ่งก่อนละมามีบ่ปาดครับพี่น้องมาเด้อขวัญเอ้ยครับกว่าที่พ่อนอหนึ่งครับทั้งนี้ปาดครับ ที่ว่านองามครับนี่ละ ครับนี่เอาบ่ได้พี่น้องในนอเดียวนี่ละ ปาดนอใหญ่แห้งครับ อ่าครับพี่น้องละ ปาดครับ คุณละ งามแห้งครับ นี่ครับอีกนอหนึ่งครับพี่น้อง ครับปาดครับถือว่างามครับพี่น้องปาดมาเต่าใหญ่เลยครับละ ปาติโท ครับ เต่าจากที่ครับ มีแต่เนื้อเนื้อครับครับพี่น้อง มีตัดเอาครับพี่น้อง อ่าครับ ปาดครับลางงามๆพี่น้องอะ งามแห้งครับ ครับเอานออะไรนี่แค่นี้ครับพี่น้องนี่ครับมัน เป็นบ่มีน้ำครับ น้ำบ่มี ครับ ครับพี่น้องขาดนะนะครับงามเลย ดูสิครับปาดพี่น้อง หน่อมันงามเลยครับหน่อนี่ก็ดี ครับ ปาดครับนะ หน่อมันใหญ่งามครับ ครับนี่หน่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับปาด ที่ว่าหน่องามดีครับพี่น้อง หน่อมันใหญ่เลยครับ กาดแล้วครับผมพี่น้องโอ้ละ งาม ดูที่ครับพี่น้องใหญ่พอนอน ว้าว กลับละ ปาดครับพี่น้องหล่อบักงามไหมครับ นางดินสวยสวยครับพี่น้องนะ ป้าขับเรือเคียงครับพี่น้อง ดูสิครับ ครับขาดแล้วครับหอหนึ่ง ขับป้าดงานเลยครับพี่น้อง ดูสินอนนี่ก็ดี ครับเพิ่นแค่นี้ครับพี่น้องเพิ่นเป็นขับใบใหม่ถม อืมครับขาดแล้วครับงามๆนี่ ครับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวโตครับประจำวันที่เจ็ดกรกฎาคมครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้พออยากพอกินอยู่ครับครับถือว่าไข่แน่อยู่เกินคาดครับพี่น้องบ่าวคิดว่าเพิ่นสิบ่ออกครับผมถือว่าได้หลายเติบครับมื้อนี้ ครับบ่าวสิได้กลับแล้วครับ ครับก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ครับผมละ บ่าวก็สิได้กลับแล้วครับ ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับใหญ่ไอ้ใต้ยิ่งสุขูทุกคนครับที่เขาว่าเบิ่งมาแย่งครับที่ยังมารับชมครับเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวครับฝากไว้ในกันแล้วกันครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับบ่าวกับสิหาวิถีชีวิตบ้านๆสู่อีพอยแม่เฮาเบิ่งครับมีแนวใดหาสู่เบิ่งกับสิหาตามตามฤดูกาลครับก็ขอให้พี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสุขุทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับสิได้กลับแล้วครับพอกันคลิปหน้าครับผม